เสียงร้องต้อนรับพระสันตะปาปาที่ดังกึกก้องด้วยความรู้สึกปลื้มปิติยินดีของคริสตชนชาวไทย เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเยือนประเทศไทย และเป็นพิเศษที่พระองค์ท่านได้เสด็จเยือนวัดนักบุญเปโตรสามพราน เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวัดและชุมชนตลอดกาล ถึงแม้ว่าวันเวลาจะล่วงเลยผ่านมาถึง2 ปีแล้ว แต่ความปลื้มปิติยินดีและความสุขในครั้งนั้นยังคงอยู่ในจิตใจของคริสตชนชาวไทยไม่รู้ลืม
Cincuentenario de su fundación. Sofía, nuestros más profundos.
เพื่อเป็นการระลึกถึงโอกาสที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้เสด็จเยือนชุมชนแห่งความเชื่อนี้ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางวัดนักบุญเปโตรนำโดยคุณพ่อเจ้าอาวาส สภาภิบาล โรงเรียน องค์กรต่างๆของวัด รวมถึงสัตบุรุษในชุมชนกว่า 150 ชีวิต ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อเสริมสร้างความรักและความเป็นหนึ่งเดียวกันในชุมชน ในกิจกรรมการทำความสะอาดถนนซอยโรมันตลอดเส้นทาง อันเป็นการระลึกถึงเมื่อครั้งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพระดำเนินผ่านถนนเส้นนี้ไปยังวัดนักบุญเปโตร
สืบเนื่องจากที่พระสันตะปาปามาเยือน วัดนบุญเปโตรของเราครบรอบ2 ปี เราประชุมสภาภิบาลกันก็ มีความคิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อระลึกถึงท่าน เราก็จะมีมิสซาวันที่ 22 ตอน 1 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีมิสซาประมาณ 1 ทุ่มแล้วก็จะมีเปิดวิดีทัศน์ ส่วนเรื่องกิจกรรมเนี่ยเราก็คุยกันว่า เราจะทำความสะอาดถนนเนื่องจากว่า เรา พระสันตะปาปาต้องการให้พวกเรารักษาสิ่งแวดล้อมเราดาโตซีนะครับก็เลย มีกิจกรรมที่จะทำความสะอาดถนนที่ท่านเสด็จมาเยือน วัดเปโตรของเรา คือตั้งแต่ปากซอยวัดนงเปโตรจนถึงวัดนะครับก็เลยกำหนดว่าวันที่ 21 เนี่ย ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะเราก็จะร่วมกันทำกิจกรรม ก็ได้มีการ ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเช่น อบต.ตำบลท่าข้าม กำนันผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆที่เป็นสมาชิกของสภาภิบาลอยู่แล้วเช่นกลุ่มคูซิโร่พลมาลี วัด เยาวชนนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุพวกนี้นะครับคนมาลีนะครับก็มาร่วมกัน ทำกิจกรรมในวันนี้ครับ
ในความรู้สึกของ ชาวตำบลท่าข้ามและชุมชนในประเทศไทยผมว่าทุกท่านก็รู้สึกจะ เต็มปีนะครับหัวใจพองโตนะครับที่ ท่านได้ มาเยี่ยม ซ้ายขวาถนนที่ท่านเคย เสด็จมาเยือนในตำบลเราเป็นการรอคอย ให้ท่านเสด็จมา
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า หมู่บ้านของเราได้รับโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ เพราะท่านก็ไม่ได้เสด็จทุกที่เนาะแต่ว่าเปโตรก็เป็นหนึ่งใน ที่ที่ท่านเสด็จอะค่ะ ก็ดีใจ แล้วก็พวกเราก็ตื่นเต้นกันนะคะ ก็ส่วนรวมก็ เตรียมสถานที่ทำความสะอาดตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะ รอบข้างทางตั้งแต่ถนนใหญ่ไปจนถึงตัววัดของเราอะค่ะ
บรรยากาศในชุมชนเนี่ย ความรู้สึกก็คือเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ ทุกอย่างเตรียมพร้อม ด้วยหัวใจนะ ของแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละซอย เตรียมพร้อมเพื่อต้อนรับพระสันตะปาปา ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันอย่างดีมาก ในชุมชนของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ครั้งเดียวในชีวิตน่ะ ทุกคนช่วยกันนักเรียน วัด ชุมชน ชาวบ้านทุกคนร่วมมือกันหมดนะคะ
นอกจากการร่วมใจกันทำความสะอาดถนนหนทางและชุมชนโดยรอบแล้ว ทางวัดยังเชิญชวนให้ทุกคนในชุมชนทำความสะอาดบ้านเรือนของตน เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์และตอบรับพระสมณสารเลาดาโตซีที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงเชื้อเชิญทุกคนให้ช่วยกันดูแลโลกและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การเสด็จเยือนประเทศไทยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสคงเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้คริสตชนมีความสุข และยิ่งกว่านั้นเป็นการเสริมพลังแห่งความเชื่อศรัทธาของทุกคน ให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูเจ้าด้วยความรักและความเชื่อที่เข้มแข็งท่ามกลางโลกปัจจุบัน
วันเวลาที่ผ่านมานั้นฉันได้ใช้ชีวิตในโลกใบใหญ่ที่มีบางครั้งฉันก็ยังไม่เข้าใจกับเรื่องราวมากมายที่เข้ามาภาพของผู้คน ที่เดินสวนกันขวักไขว่ บางร้องไห้ทุกข์ใจเสียน้ำตาใช้ชีวิตไร้รักและเย็นชาไร้เมตตาแบบที่ฉันเข้าใจ จนวันนี้ วันที่ฉันหมดหวังไร้พลังที่จะ